เราจะได้ไม่อดเอารับน้ำมนต์ตรงนี้ก่อนน้องสาวแบบหมึกย่างก็มี ให้พี่
ก็มีคนของเขานะ เพราะว่าด้วยความวันนี้เป็นวันแรก มีตั้งแต่วันนี้ถึงสิบสอง
ปิดทองหลวงพ่อวรติ นะบารมีก็ขอหลวงพ่อสรรพสิทธิ์เลย
โอ้โห นี่ม้าหมุนก็สวยนะจ๊ะ ปลาก็มี แล้วก็มีปลาเป้าปลาโป่ง
ด้วยนะครับสิบบาททุกชิ้นนะครับ
เตรียมมือ ดูไป ตามองค์หลวงพ่อ
นะครับหรือว่าจะเป็น เลยนะครับสิบบาทนะครับ เอ่อแวะเวียน
ครับ
ค่ะ แซ่บ
พี่น้องก็เดินตรงกันเข้ามา
หนึ่งวันนะเป็นเวลาก็เริ่มเดินเรือแล้วนะครับ เวลาจะคิวว่าง เชิญเลยจ้า
สิบเก้าบาท สี่อันร้อย
เป็นมงคลก็ เตรียมไว้ด้วยนะครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะศักดิ์สิทธิ์จริงๆเดี๋ยวความเป็นสิริมงคลในเดือนสิงหาคมท่านใดสนใจที่จะเจิมมือเจิมกระเป๋าสตางค์หลวงพ่อว่างวันไหนก็ เดี๋ยวบูชาดอกไม้ก่อนนะแล้วค่อยมากราบขอ